เมื่อกี้เหมือนจะเป็นเลือดนะครับที่ทาหน้าของเจคอบมะ เหมือนไม่รู้อ่ะผมก็ไม่แน่ใจครับมันเป็นเหมือนเป็นการพรางตัวหรือเปล่า
I don't even know what it was. It
ฉันฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันเร็วมากมันมันมีมันมีพวกพรานอยู่ด้วย
Oh, Abby.
แอบบี้
Here.
เอานี่
Oh, try drawing.
อะไรลองวาดสิ
Drawing what?
วาดอะไร
Can you draw what attacked you?
วาดสิ่งที่ทำทำทำร้ายเธอได้ไหม
Slow, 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 slow.
ค่อยๆช้าๆโอ้นิก
Nick.
นิกเพื่อน
Buddy. Can you tell me what those guys did to you?
บอกฉันได้ว่าเขาพวกทำทำอะไรพวกนาย
Guys did?
เขาเหรอ
He's super out of it. Yeah.
เขาไม่ไหวละ
The, the, the hunter.
พรานอะ
Uh, yeah.
ใช่ มีคนอยู่ที่นั่นแต่ก็มีสัตว์ด้วย
There was a guy. There was something else. Some kind of animal.
ใช่
What
มีคนอยู่ที่ นั่น
kind of animal?
No, no, I only saw a dude try to take him away.
ไม่ไม่ ฉันเห็นว่า เขาน่ะ
He's probably just disoriented, that's all.
พยายามมาตัวนิกไปคงสับสน แน่ๆเขาตัวใหญ่และโมโหมาก
The dude was massive and angry.
Did I, did I get
แล้วนี่ฉันแอบบี้
Abby?
Yeah, hey, she, hey, she's okay, dude.
เธอไม่เป็นไร เพื่อนเธออยู่ตรงนั้น
She's right over there.
Oh, big claws.
กรงเล็บ
Teeth right on top of me.
ใหญ่มันใช้ฟันกัดฉัน
I think it was a bear.
ฉันว่าคงเป็นหมี
Full-size bear would have crushed him. There's no way.
ถ้าหมีตัวเต็มวัยต้องฆ่าเขาไปแล้วไม่น่าเป็นไปได้
I thought we don't get bears around here. Oh, fuck. Look at that.
Oh, shit.
อ่า
That black stuff? That's that's infection.
ไอ้ดำๆนั่นมัน
That's, and it's it, it's spreading.
มันติด เชื้อนะเนี่ย
This is bad.
มันกำลังขยายแล้ว
This is really bad, dude.
มันแย่มากแย่สุดๆกดแผลโอ้ไม่น่ากดนะครับผมมันเหมือนจะแย่กว่าเดิมนะถ้าเราไปกดแผลมันเนี่ยอย่ากดมันเลย
Ryan,
ไรอัน
we should amputate.
เราควรตัดขา
We should cut it off before the infection spreads.
เราน่าตัดขาก่อน ที่เชื้อจะลุกลาม เอออ่ะทำไมล่ะ
Why would we do that?
ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วย อ่ะ
I don't know, man. Look at that black stuff.
ไปดูสิพวก ดูสีดำนั่นดิ
What What do you think it is?
แล้วนายคิดว่ามันคืออะไร
Do I look like a doctor?
คิดว่าฉันเป็นหมอเลยไง
Can't remember much. I mean, I don't even know what I saw.
ฉันจำไม่ค่อยได้คือฉันไม่รู้ว่าฉันเห็นอะไร
Fuck.
อะไรน่ะเรียกไหมเรียกแล้วเหรอเรียกแล้วกัน
Hey!
เฮ้ย
Got a gun!
ฉันมีปืน
And I know how to use it!
ฉันใช้เป็น นะ
Sort of.
Ryan,
เลยอัน
what if it's Jacob or Emma?
ถ้าเป็นเจคอบหรือเอมม่า ล่ะ
What if it's not?
แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ
Like, be careful.
ระวังด้วย ไหนวะ
It was probably nothing.
Yeah. But is it gone?
แต่มันไปไปแล้วหรือยังนะ
Yeah, you better run!
Very brave.
All right. So, uh,
เอาล่ะคือที่บ้านพักน่าจะปลอดภัย กว่านะว่าไหม
lodge is sounding pretty good right about now, yeah?
ต้องยิงแล้วเหรอไม่ยิงได้ไหมไม่ยิงนะมันยังไม่เห็นตัวเลย
No, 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 don't shoot, don't shoot!
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้โหดีนะดีนะไม่กดยิง
I'm here to save you. Holy shit.
พระเจ้าช่วยนิก
Nick. Is he okay?
เขาโอเคไหม
Nick and Abby were attacked.
นิกเกบี้ถูกทำร้ายในป่า
In the woods.
Hey, does anybody have any dry clothes?
มีใคร
I'm, I'm fucking freezing.
All our bags are still in the minivan.
มีชุดที่ใส่ บ้างเนี่ย
<sighs> Fuck, of course they are.
เกิดอะไรขึ้นกับนายกังวลเอ็มม่าอยู่ไหนสอบถามก่อน
So wait,
เดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ย
what happened to you?
Right, right, okay, so,
โอ้ยคืนนี้ นะ
like I was saying, okay?
ตอนนี้ฉันบอก
I heard Abby screaming, so I came running,
ฉันได้ยินเสียงแอบบี้ร้องฉันเลยวิ่ง มาให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้
like as fast as I could.
From the lake.
จาก ทะเลสาบเนี่ย นะ
Yeah, and then, and then out of nowhere,
ใช่ จู่ๆฉันก็เหยียบเข้ากับ
I stepped into this, like, I don't know, like a, like a booby trap, like some sort of
กับดักบ่วง เหมือนพวกของที่ล่า สัตว์นะ
hunter's trap.
Hunters. I told you it was hunters.
พรานฉันบอกแล้วว่าเป็นพราน
The goddamn thing snared my leg,
มันรัดขา ฉันขึ้นไว้แล้วก็
hoisted me
ห้อยบนต้นไม้ทันทีเลย
halfway into the tree. Zoop! So I'm hanging there, half naked, and then this guy with like a fucking machete comes right up to me,
ฉันก็ห้อย หัวตองแตงอยู่ แบบนั้น แล้วก็มีคนถือมีดเล่ม โต เดินเข้ามา
looks me right in the fucking eyes.
เขาจ้องที่ตาของฉัน
But I taught that guy a lesson, booked it right the fuck out of there.
ตอนนั้นฉันก็สั่งสอนเขา
We gotta get Nick and Abby back to the lodge, like right now.
มันโกหกด้วย ว่า
Uh, hard agree. Also, why are you covered in
แล้วทำไมหน้านายถึงมีแต่
what I hope is strawberry jelly?
หวังว่าจะเป็นแยม สตรอเบอรี่นะ
Oh, yeah, no, um,
โอ้ใช่ฉันว่า มันเป็นเลือดแน่ๆมีผู้ชายนั้นเออเขามีขวดมาด้วยแบบว่า
I'm pretty sure it's blood. It was this guy with like, um, he had like a bottle thing. I don't know. It's like a really long story.
ไม่รู้สิเรื่องมันยาวน่ะ
Ew.
อิว
Yeah, no, it's super fucked up.
ใช่มันเลวร้ายมาก
I gotta go get Emma.
ฉันต้องไปหาเอม ม่า
Uh, excuse me.
Hey, I need this, okay?
ไอ้ฉันต้องใช้มันนะข้างนอกนี่มันไม่
It's not safe out there.
Dude, we gotta protect Nick and Abby.
ปลอดภัย พวกนั้นต้องปกป้อง
Yeah, and I need to save Emma, all right?
นี่เอมม่านะ
She's out there alone.
You don't even know if she's in trouble.
You don't even know if you're in trouble.
Are you trying to piss me off?
No, I'm trying to save my girlfriend's life, asshole.
ฉันต้องการ ที่ช่วยแฟนนั่นหากล่ะ
Yeah, I don't think she's your girlfriend, dude.
แต่ว่านั่นไม่ไม่ใช่แฟนนะพวก
Get...
อย่าอย่าปืนลั่นนะอย่าปืนลั่นนะอย่าปืนลั่นนะเฮ้ยผมเอ้ยกูอย่าปืนลั่นนะโอเคโอ้โหหวาดเสียวจริงเมื่อกี้นี้
Fucking stop!
หยุดเลย นะ
You're in a real mess here, guys.
ตอนนี้มันวุ่นวายมากพอแล้วพวกนั้นทั้งคู่
You're acting like pricks, both of you.
นั่นแหละยังทำตัวงี่เง่าอีก
Jacob, we're keeping this.
เจคอบ เราควรเก็บปืนไว้
Nick and Abby are injured. We need protection.
นิกกับแอบบี้
There's someone around here.
เราต้องป้องกันตัว
<laughs>
Ryan!
Sorry.
This is bullshit.
และสาระสิ้นดี
Make sure she's safe. If she's on the island, she's definitely fine.
ไปหาเธอ ถ้าเธออยู่ บนเกาะ เธอจะไม่เป็นไรแน่
And what, risk another uh, run-in with Captain Deliverance?
ให้ฉันวิ่งไปเจอพวกคนเถื่อนเหมือนในหนังอะเหรอ
No thanks, okay? There's probably another boat by the zip line.
ขอบใจนะแต่ฉันไม่ทำ แน่
Either way, I can make it to the island from there.
ยังมีเรือไปถึงนั่น ยังไงฉันก็จะใช้มันไปที่เกาะ
We need to get back to the lodge. Try to get help.
แล้วต้องกลับไปบ้านพัก
How? Nick can't walk properly. Wait, I have an idea.
โอเค แล้วต้องขนนิกไปที่บ้านพักก่อนนะครับตอนนี้
Okay, let's see what tonight brings.
โอเคดูซิว่าคืนนี้เป็นยังไงบ้าง ตามไปที่เอมม่านะครับ อยู่บนเกาะแล้ว
Okay, here's a riddle for you.
โอเคนี่เป็นคำถามของพวกคุณ
What's got two thumbs
อะไรเอ่ย มีสองนิ้วโป้งแล้ว
and is suddenly riding solo on a freaky island in the dark?
จู่ๆก็มี มาโผล่บนเกาะมืดๆตามลำพังอะไรวะ
This fool. <laughs> Well,
ออกก็ยิงโง่คนนี้นั่นไง
one thumb. One
นิ้วเดียว
available
ตอนนี้ว่างแค่นิ้วเดียว
thumb. Okay. And it was here, on this strange, uninhabited island, that this brave young soul found herself.
ในที่นี้เกาะประหลาดไร้บุคคลอยู่ อาศัย ที่ซึ่งหญิงสาวผู้เก่งกล้าคนนี้ได้ค้นพบ
Okay, full disclosure, I've suddenly found myself on a,
บอกตามตรงว่าเกิดอะไรขึ้นก็
a strange, tiny little island all alone with nothing to do but show you guys around.
ไม่รู้ เกาะ ประหลาด เล็กตามลำพังนี้ ทำอะไรไม่ได้นอกจากถ่ายวิดีโอ
So
ให้พวกคุณดู
there's a treehouse over there. I'm gonna go and see if I can't dish out some of that sweet, sweet panoramic goodness.
ตอนนี้มีบ้านต้นไม้ ด้วย ฉันจะปีนขึ้นไป อาจจะได้ภาพสวยๆมาบ้าง
Because here's the thing.
ได้อย่างนะ
Not that I wanna go back, because I don't,
ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากกลับ นะ
but even if I did,
แต่ถ้าฉันกลับไป
I can't, because then I'd look like the super needy one when he was the one who, who stormed <laughs> off in the first place.
มันก็จะกลายเป็นเหมือนฉันที่ไปง้อไอ้งี่เง่าคนนั้น
God, you know what? Sorry, I'm venting. Oh, explore venting.
ฉันแค่อยากระบาย
You know what?
นะ
Fuck it. Let's do it. To the treehouse, fellow explorers!
ไปที่บ้านต้นไม้กัน อืมไม่ได้ว่าหัวดื้อนะครับทุกคนถ้าเราย้อนกลับไปเราก็อาจจะไปเจอกลุ่มเพื่อนเหมือนเดิมนะแต่ว่าเราไม่ไปนะครับเพราะว่า เออไม่อยากให้ตัว เองโอ้ยตัวเลยเนี่ย
So this island is like an unexcavated part of the quarry that rewilded itself after it flooded into the lake. Pretty cool, huh? You know, when I was little, I used to think that islands just kind of would float in the <laughs> middle of the water,
โอ้ที่นี่มันมี สัตว์เต็มไป หมดเลยครับมีทั้งกวางมีทั้งหนูมีอะไรเต็มไปหมดเลย
kind of like an airbed. But I'm older and wiser now and realize that not everything's always as it seems. Kind of like how you thought you were just having a hot summer fling and then it turns into babysitting a big hairy man-child who's all sad because you don't want to go steady with him and write him love letters every <laughs> freaking day. And while we're talking about it, you don't mind that we're talking about it, right? Why, why is it up to me to justify my feelings when he's the one who got all blah about it, you know?
อืม
Oh, look.
ไอ้นี่มันเหมือนมาระบายบนเกาะ แทนนะครับผม
Metaphor in the narrative by means of
เหมือน <laughs> มันมาระบายบนเกาะแทนนะครับว่า
fork in the road.
มันไปเจออะไรมา บ้างแล้วก็ความรู้สึกของตัวมันเองนะครับว่ามันคิดยังไงบ้าง
How fitting. Here's the big question.
มันเป็นคนที่มีอีโก้สูงนะครับคนนี้
Do I take the high road, literally,
เอมม่า
and forget about it? Or do I continue on the path I'm on and keep ranting about my stupid <laughs> dumb life?
ผมว่า
I guess since this isn't live,
ในเมื่อไม่ใช่นี่ไลฟ์สด ดังนั้น
the choice is up to me.
ฉันคงต้องเลือกเอง ผมอยากไปข้างบนนะครับ เราว่าไม่ควรอยู่ข้างล่างไปข้างบนดีกว่า โอเคด้วยเวลาดูเลือกโลก
Okay, moving up in the world.
เบื้องบนแล้วขึ้นไปกันเลย
Let's do this. Now, you might notice the darling rustic vibes this walkway is radiating, and that's no accident.
ผู้คนรู้อาจ จะรู้สึกได้ว่าถึงบรรยากาศแบบบ้านๆ จากทางเดินนี้
I don't know what y'all are doing with your walkways, but if you're not spending a full hour pulling a splinter out of a snotty kid's finger, don't you dare call it authentic.
มันเป็นแบบนั้นจริง
Don't worry, the kid was fine. I'm a good counselor, and what doesn't kill you will make you stronger.
สิ่งใดที่ฆ่าคุณไม่ตายจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น คือตอนนี้เรากลับขึ้นไปข้างบนนะครับผมไม่รู้ว่าข้างล่างนั้นมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าก็เป็นทางเดินปกตินะ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ เห็นอยู่หรือเปล่านะมันมีปะมันเห็นปะ อืม เอ้า
This is where we're heading.
เราจะไปที่นี่ กัน
Not too shabby.
ก็ไม่แย่นัก
Well,
แม้ว่ามันจะโทโซมมากแต่เป็นของที่นี่เหรอ
literally is too shabby, but these views, <laughs> oh man, you're gonna blow your tops.
ตาคุณลุกวาว แน่
There's also a zip line, which eh,
มี โหนสลิงด้วยนะ
I guess you can watch me crap my pants on that thing.
และฉัน คงกลัวว่า
What the hell?
ฉันจะกลัวจะฉี่ราดแน่ถ้าทำได้แบบนั้น
I'm here, aren't I? I'm gonna carpe this D M so damn hard it won't know what hit it.
ไหนๆฉันก็มาแล้วนี่ ฉันต้อง สนุกกับพวกมันไว้
First, we gotta get there, and there's still so much to talk about.
อืม อืมปัญหาของเจคอบรู้สึกเศร้าใจ ห้ามบ่นแล้วกัน
You know what Jacob's real problem is?
<laughs> รู้ไหม ปัญหาที่แท้จริงของเจ คอบเป็นยังไงเขามองตัวเองว่าเป็นพระเอกของเรื่องเขา
He thinks he's starring in his own movie. He sees everything like it's happening to him,
รู้สึกว่าทุกอย่างหมุนรอบตัวเขา
she says, recording her own reality show.
ทั้งนั้นที่คนพวกนั้นกำลังถ่ายคลิปของตัวเองอยู่
<sighs> Whatever. He wants to be with me because he thinks it'll make him happy, when I don't think he's even ever thought about what I want.
ช่างมันเถอะ อื มฉันว่าเขาคงไม่คิดด้วยซ้ำว่าฉันต้องการอะไร
Okay, that's not true.
โอเคนั่นไม่จริงมั้ง
Honestly, I think I'm deflecting.
พูดตรง ฉันว่าฉันกำลังหนีปัญหา
I know he'll meet someone at college and forget all about me.
ฉันรู้ว่าดีเขาจะ เจอสาวใหม่ที่มหาลัย ลืมฉันได้
Good for him. He deserves it.
ดีแล้ว ล่ะเขาสมควรได้รับ
Maybe I should start going all freaky clingy and stuff. Maybe that'll scare him off.
หรือฉัน ควรเป็นอย่างนั้นบ้างนะ
Like, like <laughs> show up at his house in a in a wedding dress or something like that. Low-key actually considering it. But hey,
ไอ้นี่มันก็คิดมากเรื่อง
here I go again, trying to turn everything I do into some sort of dramatic experiment.
ของเจคอบมากอยู่นี่ หว่าทุกคน มันก็คิดเรื่องของเจคอบเยอะอยู่นะครับผม แบบว่าการพูดคุยหรือว่าการคิดมากการแก้แค้นอะไรเงี้ย ของเจคอบก็เยอะอยู่นี่ อะไรนี่ ใส่เสื้อผ้าก่อนเถอะเสียวเกินใช่ไหม แซบๆเลยไก่สไปซี่แล้วนี่ แซบกดหนึ่งไม่แซบกดสองอันนี้อะไรเอ่ย
Oh, look. Car keys.
เอ้ากุญแจรถ
Police car keys.
กุญแจรถ ตำรวจ
I think this might be one of those,
ฉันว่านี่ คงเป็นสถานการณ์
I'm sorry, officer, I have
แบบขอโทษค่ะคุณตำรวจ
no idea what you're talking about situations.
ฉันไม่รู้ว่าคุณพูดอะไร
So I'm just gonna go ahead and leave those right there.
งั้นฉัน จะไปต่อและทิ้งมันไว้ที่นี่
And here we are,
เรามาถึงกันแล้วตามที่ได้บอกไว้บ้านต้นไม้ที่ดูไม่
as promised, one extremely rickety and even more underwhelming treehouse.
แข็ง แรงและพร้อมที่จะพังทุกเมื่อ
In another world, perhaps young Jacob and I would settle down here and play house together.
หวังว่าในอีกโลกหนึ่ง เจคอบกับฉันจะได้อยู่ที่นี่และ เล่นด้วยกันนะ
Honey, I'm home.
ที่รักฉันกลับบ้านมา แล้ว
What's that now?
ว่าไงนะ
I forgot the children's bedtime.
เด็กๆหลับกันหมดแล้วเหรอเสียดายจังไม่ ได้บอกฝันดีเลย
Well, now, that's a fine how do you do. Take it all in, folks.
ทุกคนดู ให้ดีๆสิ
That's the summer camp experience right there.
สำหรับประสบการณ์ของค่ายฤดูร้อนที่แท้จริง
And oh, look, it seems somebody forgot to clear the place out.
ดูเหมือนว่าใครบางคนลืม เก็บกวาดที่นี่นะ
I guess one of the kids left their stuff, or maybe one of the guys back there.
ฉันว่า เด็กๆคงลืมทิ้งไว้ ไม่ก็คนอื่นก่อนหน้านั้น
But I
แต่ว่าฉันไม่เคยเห็นอันนี้
don't recognize this.
นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Did you hear that?
ได้ยินนั่นไหม
Looks like we have a choice on our hands.
ดูเหมือนเราต้องเลือกกันอีกแล้ว นะ
Do we snoop through someone else's belongings?
คนดูกระเป๋าว่าเป็นเป็นของใคร
Or do we open the spooky trapdoor and die a horrible, painful death?
หรือจะเปิดประตูนั่น แล้วตายอย่างสุดสยอง และเจ็บปวด
There are literally no right answers.
ก็ไม่มีคำตอบไหนอยู่ดี เปิดประตูกลค้นกระเป๋าก่อนนะครับผมอย่างแรก
Bag it is. And you know what? I'm putting some clothes on.
เปิด กระเป๋ากันแล้วรู้ไหม
This is all you're getting.
ฉันได้ชุดมาใส่แล้ว เห็นกันแค่นี้พอนะ เปิดกระเป๋าก่อนทุกคนเดี๋ยวเปิดประตูกลแล้วมัน เราเห็นภาพนิมิตมาแล้วนะครับผมคิดว่าในนี้มันจะต้องมีตัวนะ ดูจากที่เจคอบเคยไอ้นี่มาด้วยนะ เคยแบบว่าเออคอยส่องส่องกล้องมาแล้วนะครับว่ามันมีตัวหนึ่งนะครับ นี่ไงมีที่ช็อตด้วยเยี่ยมมาก เอ็มม่า
Fun.
สนุกดี
Okay, so
โอเค ฉันว่าต้องมีอะไร
I think there's something up there.
อยู่บนนั้นแน่
And it is
ๆและมันไม่ทำให้ฉัน
not gonna make me jump, I can promise you that much.
กลัวแน่ สัญญากับพวกคุณได้เลย อย่าบอกนะว่ามันจะเปิดอ่ะ มันจะเปิดจริงๆเหรอเอ็มม่า
<sighs> Goodbye, cruel world.
ลาก่อน โลกที่โหดร้ายม่านชีวิต
The final curtain is calling and there's no time for an encore.
ปิดฉากลง และไม่มีเวลาฉายซ้ำอีก โอ้เอ็มม่า โอ้ ใช้สเปรย์หมีใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าสเปรย์หมีเครื่องใช้ไฟฟ้าสเปรย์หมีก่อนเลยแล้วกัน ฉีดแม่งเลยเออไปเร็ว ไปเร็วเอ็มม่าเอ็มม่าหนีเร็วเอ็มม่าไปเร็วเอ็มม่าเอ็มม่าเอ็มม่าเร็วเอ็มม่า เออ เออเออเออโอเค หุย เดี๋ยวไปดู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  โอเค ไปต่อเอ็มอาอย่าเพิ่งหยุด โอ้ วิ่งฉีดสเปรย์วิ่งฉีดสเปรย์วิ่งฉีดสเปรย์เอ่อสเปรย์ก่อนแล้วกัน เออฉีดแม่งต่อเยี่ยมมากเก่งมากเอ็มมาเก่งมาก เอ็มมาเก่งมาก โอเค เอ็มมาระวังนะ เอ็มมาโอเคเยี่ยมมากเอ็มมาเก่งเก่งเก่งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออขังขังไว้ไว้ไม่ไว้เออสวยสวยสวยเอ็มมาเจ๋งมาก เหมือนสถานการณ์มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ไปเลยเอ็มมาไปเลย กันประตูใช้ประตูกลใช้ประตูกลเลยเอ็มมาประตูมันทำอะไรไม่ได้แล้ว เออทับมัน เก่งมากเอ็มมาเยี่ยม เอ็มมาสู้เขา เออ เฮ้ยอันนี้มันน่ากลัวมาก ปิดมัน โอ้ ตัดภาพมาที่ดีแลนครับผม
Easy.
เบาหน่อย
I got it. He's okay.
ราชการเองเขาไม่เป็นไรหรอก
Are you in pain?
นายเจ็บแผลไหม
No, no, sorry, I'm just...
ไม่ ไม่แล้วโทษทีฉันหิวมากนะ
I'm really hungry.
We'll get you some food inside, okay?
เข้าข้างในแล้วค่อยหาอะไรกินนะโอเคไหม
Come on, come on.
Oh man,
ไปเถอะ
I could eat a horse.
พูดจริงนะกินมา ทั้งตัวยังได้เลย
I don't know if we'll be able to find you a horse, but
แล้วจะหา ม้าจากไหนได้เหรอ
maybe some granola?
Oh, yuck, I hate granola.
อุ้ยไพ่มาครับอีกใบหนึ่ง ไพ่ความแข็งแรง ไพ่ความแข็งแกร่ง
This will open the nurse's station.
นี่จะเปิดห้อง พยาบาลได้
Should be plenty of stuff in there.
น่าจะมีอะไร อย่างที่ใช้ได้
Well, hopefully we can just get him cleaned up for now.
ผมว่าเราจะทำอะไรก็ได้มา ทำความสะอาดบาดแผลเขานะ
I'll get you something to eat.
ฉันจะไปหาของกิน ทุกคนมีตัวละคร ในใจไหมครับว่านี่ใครไม่อยากให้ใครตุยให้ใครตาย
You and I are gonna find a landline.
ไป
Oh, uh, yeah.
มีตัวละครในใจกันหรือเปล่า
Um, isn't there one in Mister H's office?
มีคุณมินมินมินมีไรอันเนาะไม่
Yep.
อยากให้ไรอันตาย
We'll come meet you.
Copy that.
ผมขอสัญญาครับไรอันจะไม่ตาย คาดหวังพวกเราจะไม่เป็นไร รอบคอบ คิดว่ามันจำกลิ่นพวกเรา ได้ไหม
Do you think that whatever attacked them out there is I don't know, has their scent or something.
What?
I don't know, like, what if it got a taste for blood and now it's gonna track them down?
ก็ไม่รู้ สิแบบว่ามันได้กลิ่นเลือดก็ตามมาไล่ ล่าพวกเรา
I I doubt it.
ไม่หรอกมั้ง
I just feel like if we stick with them, we're
ฉันแค่ รู้สึกว่าถ้าอยู่กับพวกเขา ก็จะตกเป็นเป้าด้วย
sitting ducks.
ไม่รู้สิ
I really don't think that whatever attacked them out in the woods is gonna get into the lodge.
ฉันไม่คิด ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามแบบนั้นนะ
Okay, yeah. Yeah, you're, you're probably right.
<sighs> Come on, let's go call for backup.
ไปเถอะไปโทรความช่วยเหลือ
It's pretty weird to see this place so dead.
รู้สึกแปลกที่ได้เห็นที่นี่ เงียบเหงา
You never came down here at night while camp was in session?
นายไม่เคยลงมาตอนดึกงั้นเหรอ
What? No, did you?
A couple times, yeah.
ไม่นะเคยเหรอนายนะ สองสามครั้งนะ เอาอีกแล้วดีเล่นกระซิบข้างหู
Where are you going?
I, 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 I thought I just
ฉันว่ามีคนเรียกชื่อฉันนะเมื่อกี้เนี้ย
heard my name.
I didn't hear anything.
นุ้งแอบบี้เหรอผมเชียร์เอมม่าครับผมชอบเอมม่า <laughs> โอ้ ผมชอบเอมม่า
I don't think Nick's injuries are as bad as we thought.
อืม รู้สึกดีถือว่าเป็นข่าวดีรู้สึกกังวลมันก็ไม่แน่หรอกกังวลไว้ก่อนแล้วกัน นะครับ
We don't know that.
เรายังไม่รู้
No, it's true.
ไม่มันจริง
Caitlin said.
So all I'm saying is that we are not professionals, okay?
เคทลินบอก จริง จะบอก คือเราไม่ใช่ฝีมือ
We
เราไม่ใช่มืออาชีพเข้าใจ
don't know. We he could have rabies or something.
ไหม ไม่สู้ดิ
Way to be optimistic, man.
เข้าไปติดโรคพิษสุนัขบ้าก็ได้
I'm just being realistic.
ฉันก็แค่จริงจังเนี่ย
We gotta call for help.
แล้วต้องหาตำรวจละ
Who should I call?
Uh, Mister H?
มิสเตอร์เอส ไหม
The only number I got is to this phone.
Okay, then ninety-one one.
You mean nine one one? Who says nine one one?
I don't know. I...
Anyway, yeah, but like what
ฉันแล้วฉันขอ อะไรตำรวจ
should I ask for? Like police, ambulance?
รถพยาบาล
Huh.
เอาหมดเลยได้ไหม เรียกตำรวจ ต้องเจาะจงด้วยเหรอ เออ เรียกตำรวจไป
Uh, cops.
ตำรวจ
Yeah, don't fuck around. There's hunters out there trying to kidnap us.
ใช่อย่าลืมล่ะ พวกพรานข้างนอก นั่นพร้อมที่จะ
So they'll say, nine one one, what's your emergency?
สังหารเรา
And I'll say, help, help, my friends may have been attacked by bears, but maybe not a bear, but definitely an animal with teeth. And then one of them was kidnapped by these hunter guys with blood on their faces, and there may have been shots fired, but not by us, but also maybe by us.
ไอ้นี่มัน ถามเยอะจริงๆเลยวะ
And they cut my friend Jacob down from a tree.
เดี๋ยวพวก เขา
Separate incident. Long story.
Yeah, yeah, that's that's good.
Okay.
อ้าวโดนตัด สาย
What's wrong?
Dead.
ไม่มีสัญญาณ แปลกดี
Well, that's weird.
มันแปลกดี
Phones go dead sometimes out here.
โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ บางครั้งก็เป็นนี้
Right when you're about to call the cops, though?
ตอนที่นายกำลังโทรหาตำรวจเนี่ยนะ
It's a coincidence.
มันก็เป็นไปได้ เนี่ย
You try the hang up thingy?
แล้วนายลองกดนั่นดูยัง
What?
Here.
อันนี้
What are you doing?
I don't know. It's what they do in movies when the phone goes dead.
ไม่รู้สิเห็นตอน
You tap on the little thingy.
ในหนังที่โทรศัพท์ ทำไม่ได้ กดวางสายรัวๆแบบนี้เลย
We're not in a movie.
Okay, well, you know, how do you know that? Maybe that's just what they want you to think, man.
Okay, so this phone's a no-go. No one has signal. Is there anywhere else in the camp that has a landline?
Well, not a landline.
What?
อืม
The Radio Hut has some old broadcast gear.
กระท่อมวิทยุเก่ามัน มีอุปกรณ์เก่าอยู่
Where, where you do your announcements?
กระท่อมวิทยุตอนแรกแน่เลยทุกคนที่จำที่
Where I curate my sweet summer jams, yeah, and where I do the P A announcements.
โสดได้ไหมครับ ห้องโสดอะ ที่ ประกาศอะ
It has some old
มันมีอุปกรณ์ เก่าๆอยู่ที่นั่นฉันว่าเราใช้ติดต่อมันได้
equipment there. I think we could probably rig something up and get a message out.
All right, yeah.
เอาล่ะ งั้นไปที่นั่นกันเลย
Let's, let's head over there and see if we can contact somebody.
เพื่อเรา ติดต่อใครได้จริง
Put that back, Dylan.
เก็บนั่นด้วยดีนั่น มันยังไม่ฉุกเฉินอีกเหรอตอนเนี้ย
I will put it back
ฉันเก็บมันแน่ตอนนี้มันปลอดภัยอะนะ
when we're good and safe and help is on the way.
Uh,
โอเคงั้นก็
okay, just
ระวังมันด้วยล่ะ
careful with it.
I'll be fine. Okay.
โอ้
Uh, it's, it's probably the weather.
คงเพราะอากาศไม่ดีแหละ
What weather, Ryan?
จะมาอากาศอะไรอีกล่ะ
Maybe, maybe it was the
ไม่งั้น ก็คงเป็นเพราะหมี
bears.
หมีอีกแล้วเหรอ
Bear. And why does everyone blame everything on bears?
ทำไมต้องคนไหนโทษหมีนะ
Okay, so for the sake of argument, what if that bear
ฉันไม่อยากเถียงด้วยหรอกแต่ถ้ามันมีหมี นะ
that uh,
เออ
cut our phone line and just cut out all the power,
ตัดสาย โทรศัพท์ ตัดไฟทั้งหมดนี่
what if that bear is waiting for us out in the hallway?
แล้วก็รอเราอยู่ที่ทางเดินล่ะ
Fair point.
Thank you.
ยิงมันใส่กระสุน เตรียม ยิง เลย
We should probably tell Caitlin that we're going to the radio hut. They're probably freaked.
Yeah, okay, yeah, let's go.
แปลกๆครับ มันไม่ใช่หมี
Oh my god. Yeah, we should probably leave that with Caitlin.
แล้วเนี่ยปืนนั่นให้เคทลินนะ เธอจะเป็นต้องใช้เหรอ อืม นี่ไง
Well, maybe we should just leave her with your gun.
บางที อาจจะเป็นคนเอาปืนของนายให้เธอไปนะ
I'm a much better shot than you.
ฉันยิงได้ดีกว่านายนะ
You don't know that, okay? I might be an amazing shot.
ฉันอาจจะยิงแม่นกว่าก็ได้
I might be.
ฉันอาจจะ
Just <laughs> give her your gun.
เอาปืนให้เธอไปเถอะ ให้ปืนไป ให้ปืนแล้วกัน
Uh, all right. You're right.
Hey, we'll still have mine.
เฮ้ยที่นายยังมีชีวิตอยู่เออ ยังมีฉันอยู่
If you're extra nice to me, I'll, I might let you hold it.
ที่ฉันก็ยังมีอยู่ ทำตัวให้ดีหน่อย
Don't write a check that your ass can't cash.
อย่าสัญญาเลยที่นายทำไม่ ได้ดีกว่า
My ass has got quite the bank account.
จะรักษาสัญญาเสมอแหละ ไรอันชื่นชมการตัดสินใจของคุณว่ะทุกคน อัปเกรดความสัมพันธ์ครับ
Am I interrupted something?
นี่ฉันมาถูกจังหวะแล้วปะเนี่ย
Chin up, big guy. It, I wouldn't really know what to do with it, okay?
ที่จริงฉันไม่รู้ วิธีใช้มันหรอก
I trust you.
ฉันเชื่อใจนาย
Oh, thank you so much, Dylan.
โอ้ขอบคุณมากดีแลนนายช่างจิตใจดีเหลือเกินรอเรา
You're so generous and handsome. Yeah, no problem. Don't mention it.
อืมมันพูดมันพูดตัวเองนะครับผม เดี๋ยวบอกนะว่าตามไปที่เอมม่า นั่นไงจริงด้วยเอมม่า เอมม่าเอมม่ารอดรอดอยู่ใช่ไหมเอมม่า เออ ไปสลิงเหรอ โอเคเอมม่าเก่งมาก เอมม่าไปเลย เอมม่าไปได้ไหม หมุนช้าหมุนเร็ว หมุนช้าหมุนเร็วหมุนช้าหมุนช้าก่อนแล้วกัน ให้มันเบาๆก่อนนะครับ มันก็ดังอยู่นี่หว่า เร่งขึ้นโอเคเร่งขึ้นนิดนึงก็ได้ โอ้มันมาเร็ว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 ไปยังไปเลยไปเลย หมุนเข้ามากระโดดแม่งเลย เอ๊บ ก็เยี่ยมมากเอมมาเก่งมาก ไปเลยเอมมาไปเลย โคตรเท่เอมมาโคตรเท่ อ้าวชิบหายลงน้ำโอ้ได้อยู่ เย้ เป็นไงทุกคนเอมมาเนี่ยโคตรเก่ง โคตรเท่เอมมาเยี่ยมมากเก่งมาก มันไม่เกรงกลัวอะไรจริงไอ้นี่ ไฟฟ้าช็อตไม่ได้แล้วด้วย เซ็งจริง โอ้มันเท่มากเลยนะครับเอ็มม่าเนี่ยทุกคนมันไม่กลัวไอ้ไอ้มนุษย์หมาป่าเดียวดายนั่นเลยนะ เก่งจริง
Oh, good to see you.
เอ้า ดีใจที่ได้เจอ คุณอีกนะ
Good to see you.
ดีใจจริงๆได้เวลาอีก
<sighs>
แล้วสินะ
That time again, is it? Strength.
ความแข็งแกร่งอืม ความแข็งแกร่งทำให้แปลกใจได้
Strength can be surprising. Knowing one's own raw power,
รับรู้ถึงพลังงานที่มีของบางคน
tapping into it,
เข้าถึงเ ข้าถึงพลังที่ไม่เคยรู้จัก
tapping into a previously unknown energy.
ฉันคิดว่าเราทุกคนมีพลังเหล่านี้อยู่ในตัว
I suppose there are forces at work within us all. And with one hand it gives, and with the other it could rip away.
มันอาจจะเป็นไปได้ทั้งของขวัญ และเป็นไปได้ทั้งคำสาป
As always, there's more to see.
มีอะไร เล่น ให้คุณดูอีกเช่นเคย
And as always, the choice is yours.
แน่นอนว่าทาง เลือกยังคงเป็นของคุณ
Would you like to see more?
ต้องการดูอีกไหม ดูนะครับ ดูเพิ่มครับ เฮ้ย แล้วมันเป็นยังไงต่อล่ะ
So it's goodbye again.
งั้นก็ลาก่อนอีกครั้ง
I'll leave you with this.
ฉันขอฝากสิ่งนี้ไว้ให้ คุณ
Remember who your friends are.
จำไว้ว่าใครเป็นเพื่อน คุณ
Remember who's looking out for you.
จำเอาไว้ใครช่วยเหลือช่วยเหลือคุณ